ภายในห้องนั่งเล่นที่แสนอบอุ่นในส่วนที่พักของ ลู่ซือเหยียน ทั้งสองคนนั่งลงบนโซฟาหนังโบราณ พร้อมกับชาอู่หลงร้อนๆที่ซือเหยียนชงให้ หลิว เฉินซี ดูผ่อนคลายขึ้นมากหลังจากที่ได้เปลี่ยนคำเรียกเป็น พี่
ขอบคุณนะครับพี่ซือ ที่ให้ผมเข้ามาคุยด้วยข้างใน
ไม่เป็นไรหรอก ว่ามาสิ มีอะไรอยากจะเล่าให้พี่ฟังหรอ
เฉินซีถอนหายใจยาว ก่อนจะเริ่มเล่าเรื่องราวชีวิตของตัวเองอย่างเปิดอก
ผมเป็นเด็กกำพร้าครับ พ่อแม่ทิ้งผมไว้ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ตั้งแต่ผมยังจำความไม่ได้ ผมเติบโตที่นั่นจนอายุ สิบแปด ปีถึงได้ออกมา
แล้วเราไม่คิดจะตามหาพ่อแม่ของเราหรอ
ไม่ครับพี่ซือผม คิดว่าถ้าเขาทั้งสองต้องการผมคงไม่ทิ้งผมไว้ที่นั่นถึง สิบแปด ปีหรอกครับ การอยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ผมไม่มีโอกาสได้ไปไหนเลย โลกของผมมีแค่กำแพงของที่นั่น ผมเลยหลงใหลการท่องเที่ยวมาตั้งแต่เด็ก เพราะอยากเห็นโลกกว้าง
เขาเล่าว่าเขาไม่ได้เรียนต่อมหาวิทยาลัย แต่จบแค่ระดับวิทยาลัย ด้วยทุนการศึกษาจากผู้ใหญ่ใจดีที่มามอบทุนให้เด็ก ที่มีผลการเรียนดีที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าทุกปี ด้วยความสามารถในการถ่ายภาพ เขาจึงใช้ความรู้ที่มีมาประกอบอาชีพเป็นช่างภาพและนักรีวิวท่องเที่ยว
ผมได้พบผู้คนมากมายจากการทำงาน แต่ผมก็ไม่ได้รู้สึกพิเศษกับใครเลย ผมรู้สึกว่าตัวเองเป็นแค่เด็กกำพร้า ไม่มีต้นตอ ไม่คู่ควรกับใคร ผมเหงามากครับพี่ซือ
ซือเหยียนเงียบไปครู่หนึ่ง หัวใจของเขาเจ็บปวดแทนเด็กหนุ่มตรงหน้า เรื่องราวความโดดเดี่ยวของเฉินซีนั้น ช่างคล้ายคลึงกับชะตากรรมของหาน จินหลงอย่างเหลือเชื่อ
พี่เข้าใจนะ แต่ฉันซีไม่ได้เป็นแค่เด็กกำพร้าหรอก สำหรับพี่นายเป็นคนที่น่าสนใจมาก
ซือเหยียนเอื้อมมือไปตบไหล่ของเฉินซีอย่างแผ่วเบา การสัมผัสทางกายเบาๆนั้นทำให้เฉินซีเงยหน้ามองซือเหยียนด้วยความรู้สึกซาบซึ้งในแววตา
พอผมออกมาจากบ้านเด็กกำพร้า ผมก็เริ่มเป็นช่างภาพ ผมทำงานเก็บเงินเพื่อออกเดินทาง แล้วก็ได้เห็นโลกอย่างที่ฝันไว้ แต่ถึงแม้ผมจะมีความสุขกับการเดินทาง ความรู้สึกว่างเปล่าก็ยังอยู่กับผมเสมอ จนกระทั่งผมมาที่ร้านของพี่ซือ ผมรู้สึกว่าที่นี่ไม่เหมือนที่ไหนๆที่ผมเคยไป มันอบอุ่น มันคลาสสิก และมันให้ความรู้สึกเหมือนบ้านที่ผมไม่เคยมีมาก่อน
การสารภาพนี้ทำให้ ลู่ ซือเหยียน รู้สึกพิเศษกับ หลิว เฉินซี มากยิ่งขึ้นไปอีก ความผูกพันทางจิตวิญญาณที่เขารู้สึกได้ตั้งแต่แรกพบ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน ซือเหยียนตระหนักว่าเขากับเฉินซีต่างก็เป็น วิญญาณที่โดดเดี่ยวเหมือนกัน คนหนึ่งโดดเดี่ยว เพราะต้องรอคอยวิญญาณอีกดวงที่จากไป ส่วนอีกคนโดดเดี่ยวเพราะไม่มีใครเลยตั้งแต่เกิด การสนทนาของพวกเขาดำเนินไปจนดึกดื่น ซือเหยียนรับฟังเรื่องราวของเฉินซีอย่างตั้งใจ และแบ่งปันเรื่องราวชีวิตของตัวเองในแง่มุมต่างๆ ยกเว้นเรื่องราวขององค์ชายผู้ถูกลืม เพราะเขายังไม่แน่ใจว่าเฉินซีจะรับฟังเรื่องราวเหนือธรรมชาติเช่นนี้ได้หรือไม่ ความสัมพันธ์ที่เริ่มก่อตัวขึ้นในคืนนั้นเป็นไปอย่างรวดเร็วและลึกซึ้ง มันก้าวข้ามเส้นแบ่งของอายุ และประสบการณ์ไปสู่ความเข้าใจกันและกันอย่างถ่องแท้ ไม่กี่วันต่อมา สิ่งที่สร้างความประหลาดใจให้กับซือเหยียนก็เกิดขึ้นอีกครั้ง เฉินซีเดินเข้ามาในร้านพร้อมกับถุงกระดาษขนาดใหญ่ และเบียร์ยกโหล
วันนี้วันเกิดผมครับพี่ซือ นอกจากที่บ้านเด็กกำพร้า ผมไม่เคยได้ฉลองวันเกิดกับใครเลย แต่ผมอยากมาฉลองกับพี่ได้ไหมครับ
ลู่ซือเหยียน มองเบียร์และใบหน้าที่เต็มไปด้วยความคาดหวังของเด็กหนุ่มตรงหน้า หัวใจของเขาเต้นแรงอีกครั้ง เขาไม่เคยฉลองวันเกิดกับใครเป็นพิเศษมานานแล้ว
ได้สิ งั้นเดี๋ยวพี่ปิดร้าน แล้วเรามาฉลองกัน
ทั้งสองคนก็ร่วมกันฉลองวันเกิดของเฉินซีอย่างเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความสุข ในคืนนั้น ลู่ซือเหยียน ได้นำหลิว เฉินซี ไปฉลองกันต่อที่บ้านของเขา ซึ่งเป็นส่วนที่พักอาศัยด้านในสุดของตำหนักฉางเยล